แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันคือ
เฮ้ย ฉันเป็นที่ปรึกษาการเงิน aftp อ๋อ ตกใจหมดนึกว่ามนุษย์ต่างดาว แล้วนี่เธอเป็นใครอ่ะ ฉันก็เป็นลูกกอล์ฟดาว TikTok ยังไงล่ะ นี่เธอเป็นดาว TikTok เต้นๆแบบนี้มันได้ตังค์จริงหรอ เอาก็ได้จริงนะสิ แถมยังมีรายได้ถึง เจ็ด ทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการชวนเพื่อนมาเล่น
Wow.
TikTok การขายของใน Affiliate Marketing และการทำคลิปรีวิวสินค้าและบริการแบบที่พวกอินฟลูเอนเซอร์เขาทำกัน การร่วมภารกิจใน Branded Mission หรือว่าใน Creator Marketplace การขาย Premium Content ในซีรีส์อันนี้เหมาะมากสำหรับสายชอบสอน แล้วแถมยังได้ของขวัญจากในไลฟ์สดหรือว่าในคลิปที่เราทำด้วยนะ และสุดท้ายเลยถ้าเราเป็นเจ้าของแบรนด์เราก็ยังสามารถขายสินค้าของเราใน TikTok Shop Seller ได้อีกด้วย โห ดูท่าทางรายได้เธอจะเยอะมากๆเลยนะเนี่ย ว่าแต่เธอยื่นภาษียังไงอะนั่นนะสิกำลังงงอยู่เหมือนกันแต่ไม่รู้จะถามใครดี เอางี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังรายได้ของดาว TikTok เนี่ยมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกัน ก็คือจะมีรายได้ประเภทที่ สอง เป็นแบบที่เรารับจ้างเขาทำงานมา แบบนี้จะสามารถหักเหมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน โดยเราจะยื่นรายได้เนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวต่อปีไม่เกิน สามสิบเอ็ด มีนา ซึ่งรายได้ที่จัดอยู่ในกลุ่มนี้ก็คือค่าชวนเพื่อนเล่น TikTok ค่านายหน้าจากการทำ Affiliate Marketing ค่าจ้างทำคลิปรีวิวสินค้าและบริการ การร่วมภารกิจ Branded Mission และการขาย Premium Content ในซีรีส์ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือรายได้ประเภทที่ แปด แบบนี้จะสามารถหักเหมาได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย แต่เราสามารถเลือกหักตามจริงได้ถ้าหากว่าเรามีหลักฐานเพื่อยืนยันกับทางสรรพากรนะ แบบนี้จะต้องยื่นภาษีถึง สอง ครั้งต่อปีก็คือรอบแรกเนี่ยภายในไม่เกิน สามสิบ กันยา แล้วก็รอบที่ สอง ก็คือภายใน สามสิบเอ็ด มีนา ซึ่งรายได้ของดาว TikTok ที่จัดอยู่ในกลุ่มนี้ก็คือรายได้จากการได้รับของขวัญจากในคลิปหรือจากในไลฟ์สด แล้วถ้าหากว่าเราเปิดร้านค้าขายแบรนด์ของเราเองผ่านทาง TikTok Shop Seller ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย อ๋อ แบบนี้นี่เอง อย่างนี้ฉันก็ต้องยื่นภาษีกลางปีแล้วสินะ เพราะฉันก็ได้รับของขวัญจากในไลฟ์สดด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดใจ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ลูกกอล์ฟจอมวางแผนด้วยนะคะ